นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมตระกูลรอธไชลด์เนี่ยไปทำยังไงถึงรวยที่สุดในโลก สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ ตั้งแต่วิวเปิดช่องมาเนี่ยนะ เรื่องของตระกูลรอธไชลด์เป็นเรื่องที่มีคนขอมาเยอะมาก และวิวก็ไม่ได้เล่าสักทีใด ๆ ก็ตามสำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินคำว่ารอธไชลด์เนี่ยนะคะ คือมันมีคนเนี่ยลือกันในอินเทอร์เน็ตว่าตระกูลรอธไชลด์เนี่ยเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เป็นเจ้าของธนาคารทั่วโลกอยู่เบื้องหลังประเทศนั้นอยู่เบื้องหลังประเทศนี้ เวลามีศึกสงครามมีเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆของโลก ก็มีตระกูลรอธไชลด์นี่แหละที่อยู่เบื้องหลังคอยชักใยอยู่คำถามคือตระกูลนี้รวยขนาดนั้นจริงหรือเปล่า เขาทำยังไงเขาถึงรวยขนาดนั้น และที่ว่าเขาไปอยู่เบื้องหลังสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งนู้นเนี่ยมันจริงหรือเปล่า วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย พอวิวพูดถึงชื่อของตระกูลรอธไชลด์เนี่ยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยได้ยินก็จะเคยได้ยินมาจากในอินเทอร์เน็ตที่เขาบอกว่านี่คือตระกูลที่ร่ำรวยนู่นนี่นั่น แต่เวลาไปดูการจัดอันดับของเศรษฐีในโลกเนี่ยเราแทบจะไม่เคยเห็นคำว่ารอธไชลด์เนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะทำให้หลายคนเริ่มสงสัยค่ะว่าเอ๊ะตระกูลนี้มันรวยจริงหรือเปล่า แล้วก็มันเพิ่งจะมารวยใหม่ๆไหมมันถึงแบบว่าไม่โด่งดังขนาดนั้น อันนี้วิวบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ ตระกูลรอธไชลด์เป็นตระกูลที่รวยจริง ๆ และเป็นตระกูลที่รวยมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะคะ ไม่ใช่เศรษฐีใหม่เพียงแต่ว่าเขาเป็นตระกูลที่รวยเงียบๆรวยแบบไม่เปิดเผย ถ้าใครเคยดูเรื่องทไวไลท์แล้วนึกถึงไอ้เจ้าตระกูลนั้นอะที่เป็นแวมไพร์ลับอยู่แบบว่าใต้ดินอิตาลีนั่นแหละค่ะคอนเซปต์คล้ายๆกันเลยตระกูลรอธไชลด์เนี่ยเขารวยแบบเงียบมากเงียบถึงขนาดที่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะยังไม่มีการประเมินออกมาเลยว่าทรัพย์สินของเขาเนี่ยทุกวันนี้มันมีเยอะแค่ไหนกันแน่ คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตระกูลเนี่ยเขาจะรวยแบบพันล้านเหรียญหมื่นล้านเหรียญหรือว่าแบบแสนล้านเหรียญอะไรยังไง แต่ถึงเราจะไม่รู้มูลค่าเป๊ะๆนะ เราก็จะพอรู้แหละว่าเฮ้ยเขารวยจากอะไรรู้ป่ะจากกิจการที่ตระกูลเนี่ยเป็นเจ้าของที่มันมีอยู่เต็มไปหมดทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไร่องุ่นที่มีอยู่ในฝรั่งเศส อิตาลี อเมริกาใต้แอฟริกาใต้ไปจนถึงออสเตรเลีย ธุรกิจไวน์ชาโตมูตงรอธไชลด์ไปจนกระทั่งถึงแบบธุรกิจธนาคาร หรือว่าคฤหาสน์อีกหลายหลังที่เขาแบบว่าเป็นเจ้าของอยู่อย่างหลังหนึ่งที่เด่นมากๆเลยเนี่ยนะ จะเป็นหลังที่ชื่อว่าคฤหาสน์วาสเดสดอนนะคะ เพราะว่านอกจากจะหรูหราแล้วข้างในก็มีงานศิลปะทั้งหลายเนี่ยสะสมไว้เพียบอัดแน่น หรือถ้าจะไปดูในวงการสื่อเนี่ยตระกูลรอธไชลด์ก็เป็นคนก่อตั้ง The Economist นะคะที่ถ้าสมมติว่าใครเป็นคนสนใจด้านเศรษฐกิจจะต้องเคยอ่านหรือเคยดูอะไรสักอย่างของ The Economist แน่ๆ แค่เนี้ยเท่าที่เราฟังไปเราก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเฮ้ยเขามีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมีกิจการในเครือเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เรารู้แล้วแหละว่าเขารวยล้นฟ้า และด้วยความรวยขนาดเนี้ยต้องนำมาซึ่งอิทธิพลต่างๆ มากมาย มันก็เลยทำให้มีคนเนี่ยเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าด้วยอิทธิพลนี้ที่เขามีเนี่ยเขาจะไปมีอิทธิพลไปมีผลต่อเหตุการณ์ใหญ่ๆระดับโลกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นพวกองค์กรลับต่างๆฟรีเมซันอิลูมินาติ New World Order เขาก็ว่ากันว่าด้วยความรวยของรอธไชลด์มีหรอจะไม่ไปเป็นสมาชิกเผลอๆเนี่ยเป็นคนที่แบบชักใยอยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำรอธไชลด์เนี่ยจะต้องใช้เงินที่มีเข้าไปสนับสนุนจนกระทั่งกลายเป็นเหมือนรัฐบาลเงาที่อยู่เบื้องหลังรัฐบาลจริงๆอีกชั้นหนึ่งแน่ๆแล้วด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของธนาคารหลากหลายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าจะต้องไปอยู่เบื้องหลังธนาคารกลางหลายๆแห่งในโลกธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาไม่เหลือรอธไชลด์คุมไปจนกระทั่งถึงกองทุน IMF เนี่ยเผ ผลอๆรอธไชลด์ก็คุมเหมือนกัน แล้วการเงินใหม่ๆอย่างบิตคอยน์ทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าใครเป็นเจ้าของ หรือว่ารอธไชลด์เป็นคนคุมอยู่ว่ามันจะขึ้นมันจะลงเมื่อไหร่ เหตุการณ์การเงินใหญ่ๆในโลกอย่างต้มยำกุ้ง ก็มีคนลือกันว่าเบื้องหลังเนี่ยไม่ใช่จอร์จโซรอสหรอกรอธไชลด์นี่แหละคือตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังไปอีกทีนึง บางทฤษฎีนี่นะกำหนดไปถึงขั้นว่ารอธไชลด์เนี่ยสามารถกำหนดได้เลยว่าเวลามีสงครามครั้งหนึ่งเกิดขึ้นเนี่ยใครจะเป็นคนชนะสงคราม บางครั้งเนี่ยลือกันหนักถึงขนาดที่ว่ารอธไชลด์ควบคุมพวกสภาพอากาศโลกได้เลยนะ อย่างตอนนี้จะมีไฟป่าที่แคลิฟอร์เนีย หรือว่าจะมีนู่นจะมีนี่เกิดขึ้นรอธไชลด์นี่แหละคุมหมด เรียกได้ว่าถ้าทฤษฎีเหล่านี้เป็นจริงทั้งหมดนะรอธไชลด์คือคนกำหนดความเป็นไปของโลกแบบแท้จริงเลยนะคะ ดังนั้นฟังมาถึงจุดนี้หลายคนน่าจะอยากรู้เหมือนวิวแล้วแหละว่าเฮ้ยคนเรามันจะไปรวยอะไรได้ขนาดนั้นทำไมตระกูลนี้ถึงสะสมความมั่งคั่งได้เบอร์นี้เขาไปเริ่มรวยมาจากไหนและไอ้ทฤษฎีที่ว่าเขารวยจนคุมนั่นคุมนี่ได้เนี่ยมันคุมได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปค่อยๆย้อนดูจุดกำเนิดของตระกูลนี้กันดีกว่าว่าเขาสะสมความมั่งคั่งมาได้ยังไงนะคะตระกูลรอธไชลด์เนี่ยนะคะเป็นตระกูลชาวยิวที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นเยอรมนีปัจจุบันค่ะตอนนั้นเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนาะซึ่งคนแรกเนี่ยนะคะที่มีบันทึกเอาไว้ว่าใช้นามสกุลรอธไชลด์ที่เก่าแก่ที่สุดเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 16 ที่มาของนามสกุลรอธไชลด์เนี่ยนะคะมาจากสัญลักษณ์โล่สีแดงที่อยู่หน้าบ้านค่ะคำว่าโรเทนเนี่ยแปลว่าสีแดงส่วนคำว่าชายก็คือชิลที่แปลว่าโล่นั่นแหละพูดง่ายๆในสมัยที่นามสกุลเกิดขึ้นมาเนี่ยนะหน้าบ้านตระกูลนี้มีโล่สีแดงแปะอยู่เขาก็เลยเรียกว่าตระกูลของบ้านโล่แดงน่ะซึ่งต้องบอกว่าในยุคแรกๆเนี่ยนะคะชาวยิวเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับเลยเพราะว่าสมัยนั้นน่ะความเชื่อไม่ตรงกับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เขากำลังแบบชาวคริสต์อะไรกันอยู่ดังนั้นชาวยิวยุคแรกๆเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนยากจนแถมยังโดนแบบกีดกันอีกก็คือไม่ให้อยู่ร่วมกับคนอื่นก็จะต้องโดนจัดโซนไปอยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าเกตโต้คือเป็นเหมือนชุมชนแออัดที่พักของชาวยิวก็จะเป็นตึกแคบๆซ้อนกันหลายชั้นประมาณว่าอัดกันเข้าไปได้เท่าไหร่ก็เข้าไปอยู่ในนั้นแหละครอบครัวรอธไชลด์ยุคแรกก็อาศัยอยู่ในนั้นนะคะยากจนอยู่แบบนั้นจนกระทั่งข้ามมาในช่วงศตวรรษที่18ค่ะมีคนในตระกูลรอธไชลด์คนหนึ่งชื่อว่าคุณไมเออร์คุณไมเออร์เนี่ยเขาเติบโตมาด้วยความยากลำบากเขาก็รู้สึกว่าไม่ฉันจะเติบโตขึ้นไปแล้วทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปฉันจะไม่อยู่แบบนี้ดังนั้นเขามุ่งมั่นแล้วว่าเขาจะตั้งใจทำงานมากๆพออายุได้13เนี่ยเขาก็เริ่มไปฝึกงานกับญาติเลยที่บริษัทเกี่ยวกับการเงินแห่งหนึ่งเป็นบริษัทการเงินที่ชื่อว่าไซมอนวูฟโอเพนไฮเมอร์โอเพนไฮเมอร์นามสกุลดังไปอีกนะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยที่แรกๆเนี่ยนะคะเขาเข้าไปทำในหน้าที่พนักงานแลกเหรียญค่ะพอเข้าไปทำตำแหน่งเนี้ยไมเออร์ก็เลยได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกอัตราแลกเปลี่ยนการแลกเงินอะไรต่างๆเรื่องของเรื่องคือสมัยนั้นน่ะเยอรมันมันยังไม่ได้รวมเป็นประเทศประเทศเดียวมันยังเป็นแคว้นนั้นแคว้นนี้อยู่แต่ละแคว้นก็มีเงินของตัวเองมีเหรียญของตัวเองดังนั้นมันก็เลยต้องมีอาชีพแลกเหรียญนี่แหละเพื่อที่ว่าพ่อค้าแม่ค้าจะเดินทางจากเมืองนี้ไปเมืองนั้นก็จะได้แลกเหรียญเอาไปใช้ค้าขายกันนะคะซึ่งงานนี้มันเข้าแก๊ปกับไมเออร์มากเพราะว่ามันทำให้เขาได้รู้จักกับพ่อค้าแม่ค้ารู้จักกับคนชั้นสูงมากมายคือ connection แน่นปึกจนกระทั่งปี 1763 เนี่ยเขาบังเอิญไปรู้จักคนหนึ่งซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย คนคนนี้คือเจ้าชายวิลเลียมนะคะเป็นมกุฎราชกุมารจากเมืองเมืองหนึ่งทีนี้พอทั้งคู่เจอกันด้านคุยกันถูกคอค่ะเพราะว่าชอบสะสมเหรียญแปลกๆเหมือนกันพอสนิทกับเจ้าชายปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะหน้าที่การงานของไมเออร์ก็พุ่งพรวดไปเลยจนกระทั่งเขาได้รับตำแหน่งเป็น court agent ก็คือคนดูแลการเงินทั้งหมดให้กับเจ้าชายไปแถมโชคชะตาเข้าข้างเขาอีกเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าชายก็เป็นมกุฎราชกุมารอยู่แล้วก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพ่อของตัวเองชีวิตของไมเออร์ก็ดีพุ่งพุ่งพุ่งตามไปเลยนะคะถึงขนาดที่ไมเออร์สามารถย้ายออกจากบ้านแถบโซนชาวยิวที่ยากจนนะไปอยู่ที่ใหม่ได้เลยเขาเนี่ยก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะสอนให้ลูกๆตัวเองเริ่มรู้จักการค้าเริ่มรู้จักอะไรและแล้วในที่สุดนะคะชีวิตของไมเออร์ก็พุ่งกระฉูดเลยตอนที่นโปเลียนโบนาปาร์ตแห่งฝรั่งเศสเนี่ยนะคะกำลังแผ่ขยายอำนาจถึงขีดสุดในยุโรปค่ะเพราะอะไรเพราะถ้าเราจำสงครามนโปเลียนกันได้เราจะรู้ว่านโปเลียนเนี่ยเปลี่ยนแบบบรรยากาศของยุโรปทั้งหมดไปเลยจากเดิมที่เขาอยู่กันกระจายคนนั้นอยู่ตรงนั้นคนนี้อยู่ตรงนี้ก็เป็นใหญ่ในที่ของตัวเองนโปเลียนคือไปตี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 กวาดตรงนั้นกวาดตรงนี้เอาริบสมบัติมามันทำให้คนชั้นสูงในยุโรปทั้งหลายที่นโปเลียนยังมาไม่ถึงเนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะฉันจะรอดไหมฉันควรจะซ่อนสมบัติของฉันไว้ยังไงดีไม่อย่างนั้นเนี่ยนะต่อให้ฉันรวยๆอยู่เกิดนโปเลียนบุกมายึดไปปุ๊บฉันคือจบเลยดังนั้นนะคะทุกคนก็พยายามหาที่ซ่อนเงินกันรวมถึงพระราชาวิลเลียมที่1ที่สนิทสนมกับไมเออร์ด้วยเขาก็คิดว่าต้องทำยังไงดีนะเขาก็เลยแบ่งสมบัติออกเป็นหลายๆกองนะคะแล้วก็เอาไปซ่อนไว้กองนึงก็เอามาฝากไมเออร์ไว้ด้วยแล้วตัวเองเนี่ยก็หนีไปอยู่เดนมาร์กเลยทีนี้ไมเออร์เขาเป็นคนหัวการค้ามากเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้วิธีไหนนะแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่พระเจ้าวิลเลียมที่1ที่เอาเงินมาฝากไมเออร์ไว้นะคะแต่ชนชั้นสูงอื่นๆก็เอามาฝากไว้ด้วยแล้วเขาก็เอาเงินพวกนี้ไปหมุนไปใช้ไปอะไรของเขาเช่นตอนนั้นน่ะพอเกิดสงครามขึ้นมันก็มีของที่มันขาดแบบคนหาซื้อไม่ได้อะไรไม่ได้ไมเออร์ใช้วิธีไหนไม่รู้ไปใช้เส้นอะไรของตัวเองไม่รู้นำเข้ามาได้คืออาจจะไม่ใช่ของชิ้นนั้นเป๊ะๆคือสมมติว่าขาดอันนี้เขาก็หาอันนั้นมาทดแทนให้ได้มาอะไรมันก็เลยทำกำไรให้เขาอะมหาศาลเลยนะทุกคนแล้วอีกอย่างนึงที่เกิดขึ้นมาพร้อมกันก็คือการที่คนเอาเงินมาฝากเขาเยอะๆๆเนี่ยมันทำให้กลายเป็นโมเดลธนาคารอะคือเขาก็เริ่มคิดว่าอะคนเอาสมบัติมาฝากฉันไว้ฉันต้องรับความเสี่ยงใช่ไหมงั้นแทนที่ฉันจะให้ดอกเบี้ยเขาเหมือนธนาคารปัจจุบันไม่ฉันคิดดอกเบี้ยค่ารับฝากด้วยหลังจากนั้นเขาก็ทรัพย์สินที่คนมากองกับเขาเนี่ยไปปล่อยเป็นเงินกู้ไปอะไรสุดท้ายนะคะทั้งหมดเนี้ยชัดมากแล้วมันคือการเปิดธนาคารแล้วแหละเขาก็เลยก่อตั้งธนาคารแห่งรอธไชลด์หรือว่า House of Rothschild ขึ้นมาค่ะทีนี้ต้องบอกว่าครอบครัวของไมเออร์เนี่ยนะคะมีลูกค่อนข้างเยอะค่ะคือเขามีลูก10คนนะคะลูกชาย5ลูกสาว5ซึ่งตลอดเวลาเนี่ยเขาก็มีการส่งลูกบางคนออกไปทำงานต่างประเทศไปนู่นไปนี่ทีนี้ตอนช่วงที่เขาแก่ใกล้ตายเนี่ยนะคุณไมเออร์เขาก็สั่งเอาไว้แบบจริงจังเลยว่าการส่งต่อสมบัติในตระกูลรอธไชลด์เนี่ยนะให้ส่งต่อสำหรับลูกชายเท่านั้นเพราะว่าลูกสาวเนี่ยจะแต่งงานออกไปทำให้สมบัติในตระกูลรั่วไหลออกไปแล้วในบรรดาลูกชายทั้งหลายเนี่ยห้ามแต่งงานกับคนนอกให้แต่งงานกับพวกลูกพี่ลูกน้องกันเองสมบัติมันจะได้อยู่ในตระกูลรอธไชลด์ต่อไปซึ่งอันนี้เป็นกฎในอดีตนะปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะสุดท้ายในปี 1812 เนี่ยคุณไมเออร์ก็ตายจากไปทิ้งความมั่งคั่งเอาไว้ให้รุ่นลูกแล้วก็ทิ้งแนวคิดเรื่องการลงทุนเอาไว้ค่ะทีนี้พอถึงสมัยลูกปุ๊บลูกชาย5คนของคุณไมเออร์ก็เลยแยกกันไปเลย5คนไปทำงานกัน5เมืองแต่ที่แยกกันไปทำงานเนี่ยนะคะก็จะยังถือว่ากิจการเนี่ยอยู่ในเหมือนแบบเครือเดียวกันอยู่แค่แยกกันไป5สาขาเท่านั้นทีนี้เรามาดูกันว่าลูก5คนของเขาเนี่ยแต่ละคนไปทำอะไรบ้างเริ่มจากคนแรกนะคะอัมเชลส์ไมเออร์คนนี้ชื่อคล้ายพ่อแล้วก็ประจำอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเป็นจุดศูนย์กลางธุรกิจของครอบครัวเลยส่วนคนที่2เนี่ยนะคะชื่อว่าซาโลมอนคนนี้เขาขยายธุรกิจไปที่เวียนนาแล้วก็กลายเป็นผู้ให้คำปรึกษาทางการเงินของราชวงศ์ฮัฟบวร์กในขณะที่คนที่3นาธานคนนี้คือเก่งสุดเลยแล้วก็ดังสุดในบรรดาพี่น้องนะคะเขาย้ายธุรกิจไปตั้งที่ลอนดอนแล้วก็สร้าง connection กับรัฐบาลอังกฤษมีดีลธุรกิจกันหลายอย่างเลยแล้วเขาก็ไปมีคฤหาสน์ที่ลอนดอนมีอะไรถัดไปค่ะคาร์ลคนนี้เขาย้ายสาขาไปทำธุรกิจที่เนเปิลซึ่งมันอยู่ใกล้วาติกันมากนอกจากทำธุรกิจการเงินแล้วเขาก็ไปทำไวน์ด้วยอะไรด้วยและคนสุดท้ายนะคะก็คือเจมส์ค่ะเจมส์เนี่ยไปทำธุรกิจที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะเห็นไหมทุกคนแต่ละเมืองที่เขาเลือกไปตั้งอ่ะโอ้โหเป็นเมืองที่สำคัญสำคัญที่จะส่งผลต่อธุรกิจโลกทั้งนั้นเลยแล้วในช่วงจังหวะนี้แหละทุกคนมันก็คือช่วงที่เขาอะไปได้ดีลพิเศษมาแล้วมันทำให้ยกระดับตระกูลรอธไชลด์ขึ้นไปอีกเวลนึงเลยนะคะคือเขาไปดีลกับรัฐบาลอังกฤษได้ค่ะบอกว่าปล่อยกู้ให้เอาไหมให้รัฐบาลอังกฤษตอนที่ทำสงครามกับนโปเลียนเพราะว่าตอนนั้นน่ะอังกฤษต้องไปทำสงครามกับพวกยุโรปภาคพื้นทวีปใช่ปะทีนี้เขาต้องมีการส่งทหารอังกฤษไปปัญหาคือจะจ่ายเงินเดือนยังไงคือถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยก็ต้องแบบขนเงินจากอังกฤษไปเอาไปแลกแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปแจกจ่ายให้ทหารซึ่งวุ่นวายมากจะโดนดักปล้นกลางทางหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะแต่ตระกูลรอธไชลด์บอกว่าเอางี้ตัดปัญหาเลยเดี๋ยวฉันจัดการให้ฉันมีวิธีการทำยังไงของฉันก็ได้ให้ไปจ่ายเงินให้กับทหารอังกฤษที่อยู่ตามประเทศต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวฉันค่อยส่งใบเรียกเก็บเงินไปที่รัฐบาลอังกฤษทีหลังก็คือเหมือนกับเป็นตัวกลางแบบจ่ายเงินเดือนให้กับทหารอังกฤษอ่ะดังนั้นนี่คือดีลดีมาก connection โหดมากนะและในช่วงสงครามนโปเลียนนี้เองนะคะก็เป็นหนึ่งในกำเนิดตำนานหนึ่งของรอธไชลด์เลยก็คือเหตุการณ์ที่วอเตอร์ลูค่ะเรื่องของเรื่องก็คือด้วยความที่ connection เขาเป๊ะมากอะนาธานลูกคนที่บอกว่าฉลาดที่สุดอะเขาเหมือนรู้ล่วงหน้าว่าอุ้ยวอเตอร์ลูรอบนี้อังกฤษชนะนโปเลียนแน่ๆซึ่งคนมันคาดไม่ค่อยถึงกันเท่าไหร่ว่าจะชนะไงดังนั้นนาธานก็อาศัยจังหวะนี้แกล้งแบบขายหุ้นตัวเองออกไปเยอะๆๆโหนาธานซึ่งมี connection ขนาดนี้เป็นรอธไชลด์ขนาดนี้ขายหุ้นแบบนี้แปลว่าอังกฤษต้องแพ้แน่ๆเขาก็เทขายหุ้นตามนาธานนะคะเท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 ปรากฏว่าจังหวะนั้นเองนาธานเห็นว่าราคาหุ้นตกใช่ปะเพราะคนขายเยอะนาธานก็ช้อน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 กว่าคนจะรู้ตัวนะคะอังกฤษก็ชนะสงครามที่วอเตอร์ลูและส่วนนาธานก็ได้หุ้นไปเยอะมากในราคาที่ถูกมากๆค่ะเรื่องนี้มีคนเล่าลือกันไปทั่วเลยแล้วรอธไชลด์เนี่ยก็กลายเป็นภาพของแบบครอบครัวหิวเงินนะแต่ปรากฏว่าพอมีคนไปศึกษาประวัติครอบครัวนี้จริงๆแบบทางประวัติศาสตร์จริงๆเขาก็เจอว่าเอ้าเรื่องนี้มันไม่ได้จริงอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา 30-40 ปีหลังสงครามนี้จบไปแล้วนะคะแล้วก็แต่งกันเป็นฉากๆเลยว่านาธานไปอยู่หน้าด่านไปเห็นว่าอังกฤษจะชนะแล้วก็รีบวิ่งกลับมาขายหุ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้พอมันดังในช่วงปี 1940 มันก็มีคนเอาไปทำหนังเรื่องแบบตระกูลรอธไชลด์เรื่องอะไร แล้วก็ใส่เหตุการณ์นี้ลงไป ซึ่งคนที่ทำหนังเรื่องนี้คือพวกนาซีค่ะ เพราะนาซีต้องการตอกย้ำภาพว่ายิวเนี่ยมันชั่วร้ายมันหิวเงินมากนะอะไรมากนะ แล้วพอมันเป็นหนังอะความจริงกับเรื่องแต่งมันก็เลยปนกันมั่วไปหมดนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงละคนก็เชื่อกันไปอย่างนี้จำเรื่องรอธไชลด์ไปอย่างนี้ใดๆก็ตามต่อให้เหตุการณ์นี้ไม่จริงเราก็รู้แล้วแหละว่าด้วยการขยายกิจการต่างๆ มันก็ทำให้รอธไชลด์ร่ำรวยร่ำรวยและร่ำรวย แล้วเขาก็กำไรไปต่อยอดต่อยอดและต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการไปลงทุนซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วเขาก็ซื้อเยอะกันจนสมาชิกรอธไชลด์หลายๆคนได้เลื่อนตำแหน่งฐานะขึ้นมาเลยนะคะ จากเป็นพ่อค้าได้เลื่อนเป็นขุนนางเลย แล้วพอเขาได้เป็นขุนนางก็เริ่มมีแบบตราอามประจำตระกูลเป็นสัญลักษณ์ของรอธไชลด์ที่ใช้กันมายาวๆไปนะคะ แล้วตระกูลรอธไชลด์เนี่ยก็ร่ำรวยขึ้นมาถึงขั้นที่ว่าสามารถใช้เงินตัวเองไปยุ่งกับเหตุการณ์ใหญ่ๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปล่อยกู้ให้รัฐบาลบราซิลที่กำลังสร้างชาติหลังได้รับเอกราชจากรัฐบาลโปรตุเกสจัดหาทองคำให้รัฐบาลอังกฤษในช่วงที่อังกฤษประสบปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งกรณีนี้ทำให้รอธไชลด์เข้าสู่วงการการค้าทองจริงจังจนกระทั่งเขากลายเป็นคนกำหนดราคาทองโลกอยู่หลายปีมากนะคะเพิ่งจะถอนตัวออกไปเมื่อปี 2004 นี้เองอะทุกคนคือใกล้มากนะในสมัยต่อๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรื่องสงครามอะไรมันไม่ได้แรงเหมือนแต่ก่อนละการเมืองในยุโรปเนี่ยสงบขึ้นดังนั้นการกู้เงินไปทำสงครามก็ไม่ใช่ช่องทางหาเงินหลักของรอธไชลด์แล้วนะคะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นพอดีนั่นก็คือเรื่องของหุ้นค่ะที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้นแบบเยอะมากๆเลยรอธไชลด์ตอนนั้นคือปรับตัวหนักมากเข้าไปลงทุนในอะไรที่หลากหลายขึ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรรัฐบาลทองคำเขาเข้าไปลงทุนหมดเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่เขาเข้าไปลงทุนเยอะมากๆเลยก็คือพวก infrastructure หรือว่าพวกโครงสร้างหลักของประเทศต่างๆค่ะยกตัวอย่างเช่นเขาไปปล่อยกู้นะคะให้คนเนี่ยเอาเงินไปทำทางรถไฟถือว่าเป็นการลงทุนครั้งใหญ่มากเพราะเส้นทางรถไฟมันยาวแต่นี่คือช่องทางการเดินทางหลักของยุโรปไม่ว่าจะเป็นทางฝรั่งเศสทางออสเตรียแล้วหลังๆเขาก็ขยายไปลงทุนเรื่องการรถไฟในประเทศอื่นๆอีกนะคะนอกยุโรปไปอีกไม่ว่าจะเป็นบราซิลอินเดียแอฟริกาใต้รัสเซียบอกเลยว่าใช่ค่ะเขาลงทุนเยอะแต่ผลตอบแทนก็เยอะมากเช่นกันนะคะเพราะอย่างบราซิลเนี่ยเส้นทางรถไฟกลายเป็นเส้นทางที่เขาใช้ขนส่งกาแฟกันอะไรกันนึกภาพกำไรที่เราใช้ได้สิทุกคนยังไม่พอนอกจากรถไฟเขาก็ยังไปลงทุนในอย่างอื่นอีกไม่ว่าจะเป็นพวกเหมืองแร่พวกน้ำมันและอีกอย่างนึงที่หลายๆคนอาจจะไม่คิดนะคะว่ารอธไชลด์มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เขาก็เกี่ยวก็คือเขาเอาเงินไปปล่อยกู้ให้รัฐบาลอังกฤษเอาไปขุดคลองสุเอซค่ะคิดดูว่าแต่ละชื่อที่เราพูดไปเนี่ยมันทำเงินมหาศาลขนาดไหนนะดังนั้นกว่าจะเข้าช่วงศตวรรษที่20นะรอธไชลด์คือไม่ใช่รวยระดับเศรษฐีแล้วแต่ว่ารวยระดับแบบล้นฟ้าไม่รู้จะเอาเงินไปใช้ได้ถึงชาติไหนแล้วทุกคนคือภาพลักษณ์นักธุรกิจไม่ต้องพูดแล้วนะคะคือรอธไชลด์เนี่ยไม่ใช่แค่คนรวยธรรมดาแต่เป็นคนรวยในระดับปล่อยกู้ให้คนรวยทั่วไปอีกทีนึงอะถึงขนาดที่ว่าเขามีเงินแบบเหลือกินเหลือใช้เอาไปสะสมงานศิลปะเอาไปช่วยให้ชีวิตชาวยิวดีขึ้นเอาไปทำนู่นทำนี่ถึงตอนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เขาจะกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆแบบนาซีเข้ามายึดทรัพย์บ้างบางส่วนแต่มันก็ไม่ได้กระดิกสมบัติทั้งหมดของรอธไชลด์นึกออกปะดังนั้นปัจจุบันเนี่ยนะคนจากตระกูลรอธไชลด์เนี่ยกระจายไปตามวงการต่างๆได้ไปหมดเลยส่วนใหญ่ก็จะประจำอยู่ที่วงการธนาคารเป็นคนให้คำปรึกษาเป็นนักบริหารส่วนบริษัทที่เขาก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยบางส่วนก็มารวมตัวกันอย่างในฝั่งอังกฤษฝั่งฝรั่งเศสเขาก็จะมารวมตัวกันเป็นบริษัทชื่อว่า Rothschild & Co เขาก็มารวมตัวกันในปี 2003 นะคะ แล้วเขาก็มีการไปลงทุนผ่านกองทุนของตระกูลในบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็น Tesla Toyota Meta Apple Amazon Visa Starbucks Pepsi Johnson Johnson Pfizer รอธไชลด์ไปลงทุนหมดค่ะทุกคน และนี่แหละค่ะก็คือต้นเหตุที่ทำให้เขาร่ำรวยมาขนาดนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าเขาอยู่เบื้องหลังธนาคารโลกไหมอะไรไหมเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันน่าจะเป็นทฤษฎีมากกว่าด้วยความที่เขาร่ำรวยแบบร่ำรวยมากๆอ่ะ มันก็เลยก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดอะไรต่างๆ มากมาย ก่อให้เกิดการแต่งเรื่องการนู่นการนี่ ส่วนเขาจะอยู่จริงไหม เอาจริงๆ ถ้าเขาอยู่วิวก็ไม่ได้มีหลักฐานจะมารู้หรอกว่าเขาอยู่จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเอาหลักฐานแบบเชิงประจักษ์เนี่ยนะคะ เราก็รู้ได้แค่ว่ารอธไชลด์เนี่ยเขารวยมากๆ ถึงขนาดที่ว่าพอเขาขยับทีโลกมันก็เลยขยับตามไปด้วยค่ะ เช่นถ้าเขาไปลงทุนในธุรกิจอะไรสักอย่างนึงเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ธุรกิจนั้นมันจะเติบโตมากกว่าธุรกิจปกตินะคะ แต่เขาจะไปอยู่แบบนอกเหนือกฎหมายไหม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถรู้ได้แล้วก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นั่นเองค่ะ ฟังเรื่องรอธไชลด์มาขนาดนี้เนี่ยนะคะ รู้สึกเหมือนวิวไหมว่าโอ้โหกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะคะ ตระกูลเนี่ยเขาต้องผ่านการวางแผนอะไรแบบจริงจังมาตั้งแต่รุ่นแรก ๆ เลย ว่าแบบเขาจะได้ลงทุนอะไรยังไงนะ และสิ่งหนึ่งที่วิวสังเกตเลยนะคะ ก็คือเขารู้จักปรับตัวแล้วก็รู้จักกระจายความเสี่ยงแบบสุดๆเลยค่ะ ระดับที่ว่าพอมีตลาดใหม่ๆเปิดขึ้นมามีโอกาสใหม่ๆเปิดขึ้นมาเนี่ยคนอื่นอาจจะกลัวแต่สำหรับรอธไชลด์เขามองว่านี่คือโอกาสต่อให้เป็นตลาดที่เขาไม่คุ้นนะ แต่ถ้าเขาเห็นโอกาสเขาก็พร้อมจะกระโดดเข้าไปนะคะ ที่เขาอยู่มาได้หลายร้อยปีแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าแค่เขาทำธุรกิจธนาคาร หรือว่าให้กู้เงินนะ แต่ว่าเขารู้จักปรับตัวตามยุคตามสมัยตลอด อย่างขยายไปที่ธุรกิจรถไฟธุรกิจทองคำเหมืองอะไร พอเขาไม่ได้อยู่ในตลาดใดตลาดหนึ่งเนี่ยนะสมมติว่ากิจการหนึ่งของเขามีปัญหาเนี่ยเขาก็สามารถโอนเงินจากกิจการนี้ไปช่วยกิจการนั้นได้ อันนี้จริงๆวิวมองว่าเป็นบทเรียนที่ดีมากๆสำหรับการลงทุนเลยนะคะ ที่เขาชอบพูดว่าอย่าใส่ไข่ไก่ไว้ในตะกร้าใบเดียวอ่ะการลงทุนที่ดีเนี่ยนะคะ เราควรจะมองหาที่ที่ทำให้เราเติบโต แล้วก็กระจายความเสี่ยงได้ค่ะ ดูอย่างเศรษฐกิจทุกวันนี้สิทุกคนใครที่เป็นสายลงทุนแบบลงทุนเนี่ยนะแล้วถ้าสมมติว่าลงทุนในหุ้นไทยอย่างเดียวทุกวันนี้น่าจะแบบว่าไม่รู้จะเอาอะไรก่ายหน้าผากแล้วค่ะเพราะว่าโอ้โหแดงเถือกในขณะที่ตลาดประเทศอื่นๆเนี่ยนะถึงเราจะบอกว่าเศรษฐกิจเขาก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ไปดูดีๆเอ้าเขียวซะงั้นอย่างตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหขึ้นเอาขึ้นเอาน่าไปลงทุนสุดๆเลยนะคะแต่จะไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศมันก็แอบยากนิดนึงใช่ไหมคือส่วนตัววิวเนี่ยวิวก็จะงงนิดนึงว่าฉันจะต้องทำยังไงฉันถึงจะไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศได้ต้องไปเปิดบัญชีที่นู่นหรือเปล่าต้องมีเงินกี่ล้านฉันถึงจะสามารถทำได้นะเล่นเอาสงสัยเลยนะว่าหรือว่าฉันจะต้องมีเส้นต้องมี connection อะไรแบบรอธไชลด์ไหมฉันถึงจะไปลงทุนในที่แปลกๆได้แต่วิวบอกทุกคนเลยนะว่าทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วค่ะเราไม่ได้อยู่ในยุคโบราณกันแล้วที่แบบแค่อยากจะไปตลาดใหม่ๆต้องมีเส้นต้องมีอะไรนะคะยุคนี้ด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆมันถึงกันหมดแล้วทุกคนเราแค่ต้องรู้นะคะว่าเราจะไปลงทุนที่ไหนและวันนี้ทุกคนก็จะรู้เหมือนกันค่ะเพราะว่าวิวมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะนั่นก็คือ Webull นั่นเอง Webull เนี่ยนะคะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับลงทุนในหุ้นสหรัฐอเมริกา ETF แล้วก็ Options ค่ะ และ Webull เนี่ยนะมีสาขาอยู่ 14 ประเทศทั่วโลกเลย ด้วยแอปพลิเคชัน Webull เนี่ยนะคะจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถลงทุนในหุ้นของบริษัทชั้นนำระดับโลกได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ Webull เนี่ยสามารถลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการวมถึงบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกได้ ยกตัวอย่างเช่นบริษัท Apple ใช่ไหมบริษัทพวกแบบนี้เขาอะมีธุรกิจแล้วก็รายได้จากทั่วโลก แปลว่าเวลาเราลงทุนใน Apple เนี่ยไม่ใช่ลงทุนแค่ในสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่าเราก็คือเหมือนกับลงทุนในประเทศที่บริษัทเหล่านี้ไปลงทุนทั่วโลกเลยค่ะ นอกจากเรื่องหุ้นแล้วนะผู้ใช้งานเนี่ยก็สามารถลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆ ได้อย่างเช่น ตราสารหนี้ทองคำใน ETF แถมยังสามารถซื้อเศษหุ้นหรือว่า fractional shares เนี่ยนะคะเพียงใช้เงินเริ่มต้นแค่ 5 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นค่ะ ดังนั้นมันทำให้เราสามารถลงทุนแล้วก็กระจายความเสี่ยงได้ด้วยเงินจำนวนที่แบบไม่เยอะเลยนะคะ แล้วถ้าใครกังวลนะว่าเฮ้ยแล้วฉันจะลงทุนกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีอะบอกเลยว่าในแอปพลิเคชัน Webull เนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อยู่ในนั้นด้วยนะ ทั้งข้อมูลจากตัวผลิตภัณฑ์ข้อมูลจากวงการการเงินเชิงลึก ข่าวสารเกี่ยวกับการเงินที่แบบรวดเร็วทันใจ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยอัปเดตแบบทันสมัยสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน ภายในแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะก็ยังมีฟีเจอร์อำนวยความสะดวก อย่างเช่นตัวกรองที่ช่วยให้เราดูรายการต่างๆ ได้ง่ายขึ้น มีฟังก์ชันการแจ้งเตือน แถมเขายังเปิดให้ลงทุนตลอด 24 ชั่วโมงแบบเรียลไทม์อีกด้วยนะคะ ใครที่เป็นสายเทรดน่าจะชอบเลยแหละ ไม่ต้องรอเวลาแบบตลาดหุ้นเปิดปิดเพราะว่าเปิดตลอด ส่วนใครที่เป็นสายลงทุนระยะยาวเนี่ยก็เหมาะเหมือนกันนะ เพราะว่าเขามี DCA ฟีเจอร์แบบไม่มีค่าคอมทุกคน ที่เราสามารถปรับค่าแล้วก็เลือกแผนการลงทุนได้ตามแบบที่เราคิดว่าเหมาะที่สุดเลย ใครที่เคยลงทุนแบบ DCA น่าจะคุ้นใช่ไหมกับการที่แบบมีการตัดเงินในทุกเดือนทุกเดือน แล้วแต่ว่าเราจะเลือก DCA ในวันไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกวันทุกสัปดาห์ทุก 2 สัปดาห์ ไปจนถึงทุกเดือนก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องรอลงทุนแค่แบบเดือนละหนนะ เราปรับเองได้เลยว่าเราถนัดแบบไหน มันก็จะช่วยลดการพลาดโอกาสเข้าซื้อขายในจังหวะที่ดีนะคะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ค่ะ ก็คือ DRIP นะคะ Dividend Reinvestment Program ที่ช่วยให้เราเนี่ยเอาเงินปันผลกลับไปลงทุนแบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคน มันก็จะช่วยให้ผลตอบแทนแบบทบต้น ซึ่งมันจะดีในระยะยาว ทั้ง 2 ฟีเจอร์เนี่ยทั้ง DCA ทั้ง DRIP เนี่ยนะคะ ฟรีค่าคอมค่ะ หรือว่าใครต้องการพักเงินดอลลาร์สหรัฐไว้ในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์เนี่ยระหว่างรอลงทุน Webull เขาก็ให้ดอกเบี้ยด้วยนะคะ 3.5%ต่อปี บอกเลยว่าแอปดีขนาดนี้คนก็เลยใช้กันเยอะมาก ปัจจุบันนี้มีคนใช้แอป Webull ทั่วโลกเนี่ยนะคะประมาณ 24 ล้าน Account แล้วทุกคน รับรองความน่าเชื่อถือได้ด้วยการที่เขาเนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาด NASDAQ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ส่วนในประเทศไทยเนี่ย Webull ก็ได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์จากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลตนั่นเองค่ะ ดังนั้นสำหรับใครที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วสนใจหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Webull ผ่านทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS ได้เลย ที่ลิงก์ www.webull.co.th/k/pointofview ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เทรดและลงทุนครบจบที่ Webull ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน การโอนเงินเพื่อการซื้อขายต้องทำผ่านบัญชีชื่อบริษัทหลักทรัพย์ Webull ประเทศไทยจำกัดโดยตรงเท่านั้น Webull ประเทศไทยเป็นบริษัทในเครือ Webull Corp ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่จดทะเบียนในตลาด NASDAQ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่เราเก็บเล่าทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ และพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เอาจริงๆนะทุกคนเรื่องโลกของคนรวยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราๆทั้งหลายที่ไปไม่ถึงโลกนั้นเนี่ยนะคะสนใจมาโดยตลอดค่ะ ดังนั้นมันไม่แปลกที่พอรอธไชลด์เป็นตระกูลที่แบบรวยมากๆ แล้วรวยแบบรวยขึ้นไปอีกเวลนึงเลยที่มนุษย์ปกติจินตนาการไม่ถึงเนี่ยมันก็เลยมีคนจินตนาการไปอีกแบบนึงให้ทำให้เรื่องราวของรอธไชลด์เนี่ยมีคนเสริมเติมแต่งอะไรเข้าไปมากมายเต็มไปหมด แล้วก็กลายเป็นตำนานกลายเป็นทฤษฎีสมคบคิดอะไรมากมายค่ะ ซึ่งเนื่องจากมันเป็นทฤษฎีสมคบคิด และเนื่องจากเขาปิดตัวเองมากๆเขารวยแบบเงียบๆมากๆ เราก็เลยไม่รู้นะคะว่าอะไรจริงบ้างอะไรไม่จริง เรารู้แค่ว่าที่จริงแน่ๆคือเขารวยมากค่ะ ว่าแต่ใครที่เคยรับรู้ว่ารอธไชลด์เป็นยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ